วันนี้ได้มาเปิดก้อนหน้าเห็ดขอนแล้วก็เจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่จะมาเล่าสู่กันฟัง นั่นก็คือปัญหาเชื้อเดินไม่พร้อมกัน เชื้อเดินไม่พร้อมกันหมายความว่า เอ่อ เวลาเราทำก้อนเห็ดในหนึ่งชุดเนี่ย ในหนึ่งล็อต มันจะมีปัญหาเชื้อเดินไม่เท่ากัน บางก้อนก็จะเดินช้า บางก้อนก็จะเดินเร็ว ทำให้บางก้อนทยอยออกดอกมาก่อน ซึ่งหลายๆก้อนยังไม่ออกดอก ปัญหานี้เกิดจาก เอ่อ ความผิดพลาดในกระบวนการผลิตในขั้นตอนของการตอกก้อน ในการทำก้อนเราจำเป็นจะต้องใช้พนักงานประจำที่เคยทำประจำประจำอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้ได้ก้อนที่มีคุณภาพเดียวกัน ล็อตนี้ก็จะมีพนักงานตอกก้อนเพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่งคน ก็เลยทำให้น้ำหนักมือในการตอกไม่เท่ากัน ผลที่ได้ก็คือจะทำให้ก้อนที่หลวมตอกไม่แน่นเนี่ย เชื้อเดินเต็มก่อน แล้วก็จะออกดอกก่อน ปัญหาของก้อนหลวมตอกไม่แน่นก็คือจะทำให้เชื้อเดินเร็วกว่าก้อนอื่นๆ แล้วก็จะทำให้เห็ดออกดอกรอบถุงเลย ก็คือจะไม่ได้ออกเฉพาะด้านหน้าก้อนที่เราเปิด จะออกด้านข้างด้านหลังเต็มไปหมด แล้วก็จะทำให้ก้อนเห็ดเสียเร็วกว่ากำหนด และก็จะทำให้การเปิดหน้าก้อนเป็นไปด้วยความลำบาก เนื่องจากว่าก้อนเห็ดส่วนใหญ่ยังไม่ครบกำหนดเปิด หน้าก้อนก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือเวลาเราแหวกถุงออกมาแล้วหน้าก้อนจะไม่แข็งทำให้หลุดติดถุงออกมา การแก้ปัญหาเบื้องต้นเราก็จะแยกเปิดต่างหาก ก็คือเปิดก้อนที่มันเต็มก่อนแล้วก็เปิดไปก่อนเลย ส่วนไอ้ก้อนที่ยังไม่ครบอายุการเปิด เราก็ถอดคอไว้แล้วก็รอให้หน้าก้อนแข็งตัว สัก สองสาม วันถัดจากนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าหน้าก้อนแข็งหรือยังค่อยถ่างถุง ส่วนด้านนี้อายุก้อนยังไม่ครบก็ชะลอการเปิดไปก่อน แต่ว่าก็จะมีบางก้อนที่ตอกไม่แน่นปนมาเป็นบางส่วน จะสังเกตเห็นว่าบางก้อนก็เริ่มจับเม็ด ซึ่งเป็นลักษณะที่เหมือนเห็ดจะออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูปัญหาชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือก้อนที่ตอกไม่แน่น ก็จะทำให้เชื้อเดินเร็วกว่าก้อนอื่นๆ ลักษณะการออกดอกของเห็ดก็จะออกรอบถุงเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง หรือด้านหลัง ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่เปิดเราทิ้งไว้รอเปิดพร้อมกับ ก้อนเห็ดอื่นๆก้อนเห็ดส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดนะรอพร้อมรอเปิดพร้อมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ ก้อนเนี้ยเสียหน้าแรกเสียไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องแยกไปเปิดก่อน ส่วนที่เหลือก็ค่อยมาเปิดทีหลังอีกทีหนึ่ง ในทุกๆขั้นตอนของการทำฟาร์มเห็ดมันมีความสำคัญทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะปล่อยปละละเลยไม่ได้ ในการทำก้อนเห็ดเราก็จำเป็นจะต้องใช้พนักงานประจำที่มีความชำนาญเคยทำประจำอยู่แล้ว เราก็จะได้คุณภาพก้อนที่ใกล้เคียงกันทุกก้อนนะครับ